อ่ะฮอนมายืนเลยลูก
บรรยากาศนะฮะ นี่ครอบครัวของน้องสาวคนเล็กนะครับ
น้องสาวคนเล็กเหรอ
อยู่ร้านทองสะพานใหม่ดอนเมืองกับเพื่อนๆเขานะฮะ มากับแม่ดอง
ญาติธรรมญาติ
ญาติธรรม
กัลยาณมิตร
อ่านะครับอ่าถ่ายกันเรียบร้อยยัง
อ่ะเชิญเลยค่ะ ต่อไปพี่ปองครอบครัวพี่ปองก่อน
คนคนไหนถ่ายคนไหนคนถ่ายภาพ
อ่ะไปครอบครัวพี่ปองไปไป
นี่ พี่ปองถ่ายวิดีโออยู่
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
อ่า
อ่ะ
ถ่ายอยู่
stop ครับ
อ่าไม่ต้อง stop
stop ไม่ได้
อ่า
ครับไม่ stop ฮะ
แล้วต๊อปมันไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่อง อ่ามา
อ่าถ่ายรวมแล้วเดี๋ยวหนูส่งมอบตังค์
stop แล้วใครอีกใครอีก
อ่ะเจอ่า
เฮ้ย
อ่าป้าป้าถ่ายรูปถ่ายรูป
ปุ๊บอ่ะปุ๊บ
เอาครบไหม
โอ้โหนี่ครับแม่งลำแพงจริงนะ
อ่าครบครบครบอ่าครบ
โทษนะครับ อ่าได้เลยครับโหลดเลยครับ
อ่า อ่าอ่า
stop ใช่ป่ะคิวบอง
เฮ้ยไม่ต้อง stop
เอออะไรนะ
อย่า stop
stop ก็อย่าหยุด
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
อ่าอ่ามาครอบครัวที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
ครับ
พี่สมคิดยังไม่ไปพี่ใช่
แกล้งเล่น แกล้งเล่น
อ่าบรรยากาศก็ต่อไปนะฮะมีใครอีก
เจ๊เรียบร้อยแล้ว ทำไมไม่บอกจิ้วหัว
ไป
พอไหนเออก็มา
ไอ้สมคิดอ่ะ
มิ้นมิ้นกับเบียร์มาลูกมิ้นกับเบียร์
อ่าอ่า
มิ้นกับเบียร์มิ้นกับเบียร์ไปไปอ่ะอ่ะภูมิก่อนอ่ะภูมิก่อน
อ่ามิ้นแกเบียร์ไปก่อน
อ่ะแล้วภูมิยืนเลย
อ่าเบียร์เข้าไปเบียร์เบียร์เข้าไปเลยไป
ถ่ายรูปก่อน
รู้ไหม
เดียวก่อนเลยอ่ะภูมิคนเดียวอ่ะ
อ่านี่หลานคนโตที่สุดในบ้านนะฮะ
อ่ะมิ้นกับเบียร์
หลานคนแก่ที่สุด
อ่ะแล้วพี่ใกล้มาแล้วพี่ใกล้มาแล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยเจ๋ไม่แม่งเดี๋ยวเสียงอีกไอ้ห่า
อ่า อ่าบอกแล้วเรียกพี่ใกล้
เรียกมึงตั้งนานเลยใจใจ
อ้าวเมื่อกี้บอกเดี๋ยวเสือกอีก อ่าพ่อลูกนะครับ
โอ้โหไอ้ไอ้โถไอ้โถไอ้โถ
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวสายยัง
นี่ถ่ายกันแล้วแล้วก็เป็นวิดีโออยู่
เหรอโอ้คุยนู่นคุยนี่แม่ง
ไอ้โถ
เอามา
ไอ้โถ
เอามาตาครอบครัวเราเอาพลอยมาพลอยเอาแจ๊ดมาลูกแจ๊ดมาเอาพลอยมาจอยมา
มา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 
เอาพลอยมา
ครอบครัวป้ามานี่
อ่าพี่แจ๋วไม่มาแจ๋วไม่มาแจ๋วไปพี่เจ๋ไปเรียก
อืม
ให้ถ่ายให้ไหมครับคิว
แจ๋วไปพี่เจ๋ไปเรียก
อ้าวอ้าว
stop ไหมฮะ หรือไม่ stop หรือเอาเป็นรูปหรือ
มันวิดีโอหยุดไปแล้วพอแล้ว
อ่าครอบครอบครัวนี่เป็นครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลเจนชัยจิรวณิชนะฮะ
ไหนวะใหญ่เหลือใครวะ
มา มาดไม่มาแจ๋วไอ้แจ๋วหมายพี่แจ๋วเรียก
เพราะว่า นี่นี่ขนาดมาไม่ครบนะฮะสามบ้านนะฮะ
หนึ่งสองสาม
อืม มาสามบ้าน
หนึ่งสองสาม
นี่มาไม่ครบก็ยังขนาดนี้
หนึ่งสองสามอะ
อืม
อ่าอ่าเบียร์เบียร์กับมิ้น
เดี๋ยวแป๊บนึงครับอีกรอบอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งครับอันนี้ของใครครับ
อ่ามาเครื่องไงเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่ง
ลูกนะฮะหนึ่งสอง
นี่ตากล้องของเรานี่อนามัยมากนะฮะ
หนึ่งสอง
กินข้าวก็ไม่ไม่ไม่ยอมกิน
หนึ่งสองสาม
มือ มือนะมีไว้บาย
โอ้โหดูเนี่ยเชียร์ในจับมืออย่างนี้เลยโอ้โห
แป๊บนึงครับ
เอามิ้นมิ้นมิ้นมาลูกมิ้นมิ้นกับมิ้นกับเบียร์ป่ะ
ถ่ายให้มิ้นกับเบียร์ด้วย
นี่ พี่ชายอาเมย์บอกว่าค้างนี่หรือเปล่าค้างนี่หรือเปล่า
มา ถ่ายแล้วครับโอ้โห
อะอันนี้ก็ลูกลูกของลูกน้องชายคนเล็กสุดนะฮะแต่น้องชายจากไปนะฮะเหลือเหลือแต่
เอาพอกล้องนี้หน่อย
ลูกกับลูกสองคนนี่แหละครับ
เอาแม่ส่องหน่อย
แปลว่าอะไร
เออ
ตั้ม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 อเมปีนี้เท่าไหร่อะพี่สอย
เอา น้อยกว่าค่ะ
อ๋อ
อ่าใครครอบครัวอีก
เฮ้ยลูกลูกอามามา
อะรวมหมูลูกหมู
ไปหมดเลย
ลูกลูกอามา
ลูกหมูเอาหมูมา
หมดแล้ว
มา
เอาหมูมาเลยพี่ปองหมูหมูหมู
ไปลูกลูกอามาไป
หมูหมูทุกคนเลยมาหมูหมดลูกหลานครบหมดทุกคน
ใช่มาหมดแล้วโอ้โห
มาหมดเลยหมดเลยครบหมู
แม่ง
เอาลูกอามาก่อนเอาลูกอามาก่อนลูกสะใภ้ออกไป
มาเร็ว เอาลูกเอาลูกเอาลูกมาเอาลูกชายไปเอาลูกชายไปลูกชาย
ลูกสะใภ้ออกไป ลูกสะใภ้เข้ามา
ไอ้สูงไอ้สูง
เอาไป สูงที่สุด
นี่
ไอ้สูงมาไอ้สูง
อะ อะป๊อกป๊อกถ่ายวิดีโอแทนพ่อหนู
เฮ้ยกูไม่ กูไม่ยืนแล้วกูนั่งแล้วเอาอะไรกูสมกันมึงอะ
ถ่ายต่อ วิดีโอ
อะถ่ายวิดีโอแทนพ่อหนู
เนี่ยเอาเฉพาะลูกลูกก่อน
อ่าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดครบยัง
อ่าอะไรป๊อปอีกอ่า
เดี๋ยวก่อนเอาลูกก่อน
ครบยังครบยัง
ครบแล้ว
อ่าไม่ต้อง
ไอเป็นลูกอามา
ถ่ายได้แล้ว
ลูกอามาไอเป็นลูกอามาครบแล้วเอออันนี้อันนี้สะพ้ายอย่างเดียว
โอเค
ลงมาเลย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 ไป
เอาลูกหมูลูกหมู
ลงมาเลย เอาสะพ้ายเข้ามาก่อน
อ่าสะพ้ายก็มาก่อน
แล้วเดี๋ยว ลูกลูกออกสะพ้ายอยู่
อ่าสะพ้ายก็มาก่อน อ่ามาแล้วลูกมาสะพ้ายมา
เข้าใจป่ะเราต้อง เรายืนก่อน
อ่า
ทำไมอะ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้ออกทีเดียวแล้วเหลือสะพ้ายไงเราไม่ต้องเดินรอบใหม่เอาไปไหนวะ
เออใช่แล้วก็หมู
ก็มันต้องออกอะค่อยๆเติมเข้าไปก็ได้
สะพ้ายเข้ามาแค่เนี้ยสะพ้าย
สะพ้ายสะพ้ายกลับบ้านไปแล้ว
โอเค ตอนนี้เหลือสะพ้ายแล้วเดี๋ยวก็ยำหลาน
อ่าต่อมาหลานหลานเข้ามาหมดเลยไหม
สะพ้ายสองคนไปไปสะพ้ายสองคนไปเลยเหลือสองคน
พี่พี่ชอย อ่าเหลือสองคน
สะพ้ายก่อนแล้วเดี๋ยวหลานหลานไปรวม
อ่า นี่เหลือเหลือลูกสะใภ้นะฮะ
จะได้
ไอ้ไล่แจ๋วไปไหนอะ
บ้าน
เนี่ยเจ๊พลอยอะเนี่ยพลอยอะพลอย
เฮ้ย
อ่ามาหลานหลานมาหลานหลาน
เรียกแม่มา
หลานเข้าประจำที่ทั้งหมด
อ่าหลานเข้าประจำที่อะครบไปเลยหลานเข้าไปหมด
เอามีหลานฝรั่งคนหนึ่งแน่เร็ว
หลานฝรั่งพี่หลานฝรั่งนี่ไงฮอตหลานฝรั่ง
อ่าฮอตมึงก็เป็นหลานน่ะ
พลอยพลอยพลอยหลานฝรั่ง
ๆอ่าป่าป่าครับ
อะไปครบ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 เข้าไป
อ่าพวกหลานหลานไป
อะเข้าไปลูก
แฟนเองไปไหนวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่แฟนแฟนปุ๊กแฟนปุ๊กอะเข้าไป
ปีที่แล้วปุ๊กก็ใส่ชุดนี้มา
เอามาจำได้เหรอ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ มาเก่งจังเลย
ทำไมความจำเป็นปีเลยเนี่ย
อ้าว
โอ้
อะแม่ยิ้มหน่อยแม่ยิ้มหน่อย
เก่งจัง
โอ้
แม่งถ้าถ้า
อย่าคิดว่าผมจำไม่ได้นะ
ถ้าความจำแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะลืมตังค์มา แล้วสมปองว่าจะได้หยิบเงินซะเองทีเนี่ย
แล้วอย่างนี้
ฮะ
แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่นี่ผมไม่จะถาโทนตลอดเลย
ถึงว่า ถึงว่า ว่าอาป๋าขโมยเงินอาโผไม่ได้
แม่งกูจะจะ
อ่า
เอาได้เงินจากโพนี่หลังจากแบบเก็บตกนี่เก็บยาก
แอบแอบใส่แอบก่อนแอบนั่งลงก่อน
อ่าอ่าอ่า อ่ามอง
ไอ้นั่นน่ะหลานหล่อเพชรเย็นมันไม่หลายบาทหรอก
ใช่โหลเวทเอียด
เหรอเพชรเย็น
หนูต้องไปตามล่าหาโหลเวทเอียดอะทุกคนเข้าทุกคนเข้าบุกตั้งกล้องรอแล้ว
อ่าอ่าตั้งกล้องอ่าตั้งกล้องรอแล้วอ่าอ่าตั้งกล้องรอยืนประจำเดิมประจำที่อ่ายืนประจำที่
อ้าวใครจะอยู่ไหนมาเลยเร็วเร็วรวมรวมกันเร็วเร็วรวม
ประจำที่อ่ามาเร็วมาเร็ว
อะเข้าไปก่อนเดี๋ยว
มาเข้าเลย
เดี๋ยวกันเนี่ยเดี๋ยวกูถ่ายถ่ายวิดีโอ
ไอ้สูง
ไอ้สูงไอ้สูง
ก่อน นี่คือช่างภาพของเรานะฮะ นี่คือกล้องนี่ตั้งภาพถ่ายภาพหมู่
อากูติดไหม อากูเตี้ยสุดติดไหม
เฮ้ย
เนี่ยฮะ
มาทำนี้
เอาไอ้ปุ๊ก
ตุ๊กติด
ไป ไปยังไม่เข้าเลย
ตุ๊ก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายเขาถ่าย
ติดค่ะ
อ่าเตะเตะได้ไงเห็นเห็น
ติดแค่เนี้ย
เออเตะกระโปรงเตะไหม
ติดติดอะพอติดอากุงไอ้อากูเต็มเลย
บังเปล่า
ข้างหลังไม่ค่อยเห็นด้านนี้ได้
เออเออ
อ่ายังได้อยู่
เห็นหมดไหมเก็บหมดไหม
หมดค่ะ
อ่ามาเลยพี่ชอยมาพี่ชอยมา
จอยมาเลย
ไอ้ชอยไม่ดิ
นี่พี่ชอยมา
ข้างหลังไม่ค่อยเห็นไอ้มิ้นมาด้านนี้ได้
โอ้ยชอยอยู่หลังสุดเลยชอยสูง
ไอ้ไอ้ชอยสูงสุด
ไอ้เจ๋นั่ง ไอ้เจ๋นั่งเตี้ย
สูงล้วนเลย สูงล้วนเลยมานั่งหน้ามานั่งหน้าเอาไปเห็นไหมเห็นเห็นเห็นเจ๊แจ๊เห็นอยู่แล้ว
ข้างหน้าก็นั่งได้นั่งได้นั่งได้เห็นหมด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 
เห็นพี่ชอยเห็นไหมพี่ชอยเห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นเพราะ
ไม่เห็นไหมหรอกมาทางมาทางนี้มาทางนี้
ไม่เห็นอากู
เออเออ
ไม่เห็นอากูชอง ไม่ค่อยเห็นอากูชอง
เออไม่เห็นกูชองกูชองเข้ามาอะกูชองเข้ามา
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ปุ๊กมันอยู่ตรงไหนอะ
เออ อะภูมิภูมิ
เดี๋ยวหนูไปข้างหน้าได้
อะเรียกภูมิภูมิอยู่ข้างนอก
อะเฮียภูมิ
ภูมิเรียกภูมิมา ภูมิกับแจ๋วอะมาเลย
เฮียภูมิ
อ่าหาชอยอยู่นี่ชอยอยู่นี่
ไปมานี่คนนึงก็ได้นะไปนี่
ชอยเอาเมย์เรียก
ไอ้ปุ๊กมันจะแทรกไงเวลามันวิ่ง
อ๋อ โอเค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 
กล้องมองกล้องมองกล้อง เดี๋ยวกล้อง
รวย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 
ไวไวไวรวยรวยรวย
รวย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 
เฮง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 
นี่ถ่ายวิดีโอ
เอารวยเท่าพี่หมวยก็พอ
ถ่ายวิดีโออยู่นะเว้ย
เอารวยเท่าพี่หมวยก็พอ
นี่นี่ถ่ายวิดีโออยู่
ก็นี่ไงจับเราไว้จะได้รวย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 ไง
อ่าเร็ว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 
อ่าเร็วเร็วมาหนึ่ง
ปลาเข้าปลาเข้า
อะเร็วเร็วพี่จอยเข้ามาเอาพี่ปองเข้ามา
อ่านั่งไปเลยนั่งไปเลย
เอาพี่ปองนั่งไปเลยอะหนึ่ง
เห็นเห็นเห็น
ไอ้ไปบังเขาทำไมอย่าบัง
อ่าไม่บังอะเร็วหนึ่งนี่เอามาจะทันสมัยแค่ไหนเด้อ
อืม
หนึ่งอะเร็ว
เก้าสิบเก้าแปดเจ็ด
อ่าแล้วแล้วเรามานั่ง อ่า
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ปองมึงห่างจัง
เฮ้
เอ้รวยรวยรวยเองเองเอง
อ่าอีกอีกอันหนึงก็เงี้ย
อีกรูปนึงอีกรูปนึง
แก้ แก้เสีย
ให้ปองขยับมาหน่อยมาอยู่ตรงมุมเลย
กันเสีย
เออเออเอาเอาเอาเมย์บอกให้ชิดชิดมาหน่อยพี่ปอง
กันเสีย
ผมเป็นวิดีโอให้เลย
เออ
ผมเป็นวิดีโอให้เลย
มันวิดีโอแล้ว
อ่าวิดีโอมาแล้วเนี่ย
อ่า
วิดีโอ
อ่าอันหนึ่ง.